สบายดีเนาะมื้อนี้ก็เป็น มื้อหนึ่งแล้วก็โอกาสหนึ่งเนาะที่ว่าได้ แอดได้มา อ่า ฝึกอบรมไปเรียนเนาะอยู่เวียดนาม เป็นเวลาสองอาทิตย์เดี๋ยวนี้ มาฮอดด่านแล้ว ด่าน ด่านสากล น้ำพาว เป็นทางเบื้องของลาว ยัง ซูเฟอร์รถเนาะยังยังอันนั้นอยู่ ยังเข้าไปเฮ็ดจ้ำพาสปอร์ต ตอนนี้ก็เวลาเริ่มเฮ็ดเวียกแล้วเด้ เจ็ดโมงเช้าเนาะ มาฮอดแต่สี่โมงเช้า ต้องได้นอนท่า ภาพบรรยากาศรอบๆเนาะหนาวเนาะ ทั้งๆที่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์โคตรร้อนเลย อันนี้มีลมบักแฮงๆลมพัดเย็น นี่สาคูเนาะ โอ้ลมแห้งเลยมีหมอกกุ้ม หมอกเลย ไว้มันฝนเลย นี่คือด่านเบื้องลาวเนาะ แล้วว่า เข้าไปทางในแล้วเขาสิอัปเดตให้เนาะ ว่า ไปฮอดจุดใดจุดใด แล้วก็จะ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะ มื้อนี้ไปถึงฮานอยเนาะมื้อนี้เนาะ ไปจนฮอดฮานอยพู้นแหละ คิดว่าประมาณ โอ้รถคันนี้ฮู้ว่าแล่นช้าหลายแต่บ่ฮู้ว่าเข้าไปเวียดนามแล้วมันทางดีแล้วเขาเจ้าจะแล่นไวบ่เนาะ มาทางดินลาวนี่ทาง ทางนี้มันแล่นช้าช้า คาดว่าฮอดไวสุดประมาณ บ่ายสองเนาะ สองโมงแลง ถ้าว่าช้าสุดประมาณห้าโมงหาเจ็ดโมงเพิ่นว่าเนาะ แต่คิดแอดว่าคือแบบจะอยู่ในช่วงสองโมงแลงหาห้าโมงแลงนี่แหละ เป็นจั่งใดจะอัปเดตให้เบิ่งเด้อเนาะ ว่า ไปฮอดจุดใดจุดใดฮอดจักโมงเนาะ อ้าวขอเข้าไปเฮ็ด จ้ำพาสปอร์ตก่อนเนาะ มาต่ออันนี้ละด่านเป็น แปดโมงปลายๆแล้วเนาะยังบ่ทันได้ <laughs> ออกจากด่านนี้เป็นด่านของเวียด ฝ่ายเวียดนาม ด่านเก่าแจว นี่จะเป็น ด่าน เบิ่งวิวหน่อยหนึ่ง อันนี้เลย มีถุงของมันอันนั้นพร้อม ถุงอาเซียนพร้อมเนาะ นี่แหละเราจะเข้าไปทางในเนาะ บรรยากาศก็จะเย็นๆนิดนึง เพราะแถวๆนี้มันเป็นภูเนาะแล้วก็มีป่า งามๆเนาะ เก็บสิเข้าไปใน อ่าทางเวียดนามแล้วเนาะ แล้วก็เป็นไหนสิอัปเดตให้ตืมเนาะ สำหรับด่านมันโจะไว้ส่ำนี้เนาะ เฮลโลเนาะมาฮอดฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮอด สถานีขนส่งโดยสาร แต่ต่อไปก็คือ เกี่ยมออกไปโรงแรมเนาะเพราะว่ามื้อนี้ปกติมันต้องฮอด ช้าสุดแม่นเจ็ดโมงแต่ว่า เฮามา ช้าอยู่ด่านเนาะ ช้าอยู่ด่านก็เลยว่าเฮ็ดให้เสียเวลาไป ตั้งมา สองสาม ชั่วโมงเนาะรอท่าอยู่หั่น เอาไปเข้าโรงแรมก่อนเนาะบัดนี้ไปที่พักก่อน เนาะบ่ได้ถ่ายบางกี้ขึ้นรถมาอย่างเดียว